สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักนะคะ ที่น่ารักทุกท่านนั่นแหละ วันนี้ยายจะมาแกงขนุน อาหารทางเหนือ ส่วนประกอบก็มีขนุนเดี๋ยวยายกำลังจะต้มเนาะ ตอนนี้ตั้งกระทะตั้งน้ำไว้แล้ว แล้วก็มีชะอม ยายยังไม่ได้เด็ด แล้วก็มีใบชะพูยังไม่ได้ล้าง มะเขือเทศ พริก อันนี้พริก พริก พริกแดงจินดา แล้วก็พริกแห้ง แล้วก็จะมีหัวกระเทียม แล้วก็หัวหอม หัวหอมยายยังไม่ได้เอามา เดี๋ยว ยายจะล้างแล้วก็หั่นอะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวยายจะมาแกงให้ดูค่ะ ตอนนี้ยายก็ตำเครื่องแกงแหลกแล้วเนาะ ยายก็จะใส่กะปิ กะปิสักช้อนหนึ่ง ช้อนกินข้าวอ่ะ ช้อนโต๊ะอ่ะ ช้อนตักแกงอ่ะค่ะ สักช้อนหนึ่ง ในเครื่องแกงของยายนี่ก็มีหัวหอม หัวกระเทียม พริก แล้วก็เติมด้วยกะปินะคะ คงจะไม่เห็นนะ แล้วก็ตำ ต้องละเอียดมาก เดี๋ยวขอยาย ยายขออนุญาตตำก่อนเนาะ นี่เครื่องแกงของยายก็ตำได้แล้ว อืม หอม โอเค เดี๋ยวยายขอหั่นหมูก่อนเนาะ ใส่ซี่โครงหมูด้วย เมื่อกี้ยายลืมบอกว่าใส่ซี่โครงหมูเนาะ เดี๋ยวยายขออนุญาตหั่น หั่นซี่โครงหมูนะคะ อืบ ครัวมันแคบ <laughs> ขอหั่นซี่โครงหมูก่อนนะคะ นี่ซี่โครงหั่นเสร็จแล้ว เดี๋ยวยายไปใส่น้ำต้ม ต้มสักหน่อยหนึ่งเนาะ เคี่ยวสักหน่อยให้มันพอนุ่มๆแล้วเรายายค่อยใส่เครื่องปรุงกับ เอ่อ ต่างๆเข้าออก เอ่อ ค่อยใส่เครื่องปรุงต่างๆลงไป <laughs> อากาศหนาวลิ้นรัว ขนุนของยายก็สุกแล้ว เดี๋ยวยายจะหั่นเนาะ แล้วก็อันนี้มะเขือเทศพริกแดงเดี๋ยวยายก็จะหั่น อันนี้ชะอมเด็ดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใบชะพลู แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือกระเทียมเจียว เดี๋ยวยายจะเจียวกระเทียม แล้วก็จะผัดเครื่องแกงเนาะ เดี๋ยวรอให้หมูเดือดสักแป๊บยายก็ระหว่างรอก็ยายก็จะไปเอาขนุนนี้ไปล้างแล้วก็เอามาหั่น โอเค อันนี้ยายหั่นเสร็จแล้วเนาะขนุน เดี๋ยวยายจะขอเจียวกระเทียมก่อน เจียวกระเทียมเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาผัด ผัดเครื่องแกง ที่แคบ <laughs> เอาเขียงออกไปก่อนอากาศเย็นเหมือนกัน เมื่อเช้ายายใส่เสื้อหนาวอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่แล้ว เทียมใส่กระทะเลย ยายขอเจียวกระเทียมกันเนาะ กระเทียมเจียวของยายก็ได้แล้วนะ เดี๋ยวยายตักขึ้นก่อน หล่นมานี่ <laughs> หน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ กระเทียมเจียว เดี๋ยวเราไว้ใส่แกงขนุน เดี๋ยวยายก็จะผัด เครื่องแกงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวขอเอาน้ำล้างครกนิดนึง ผัดเครื่องแกงต่อเนาะ หอมมากเลย หอมมากๆ ยายก็จะใส่มะเขือเทศลงไปเนาะ มะเขือเทศ <coughs> มะเขือเทศกับ กับพริกแดง พริกแดงจินดาเนี่ย ที่เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ย ยายใส่ลงไปด้วย เพิ่มรสชาตินิดนึง น้ำล้างครกใส่ลงไปด้วย หอมมาก เดี๋ยว ให้มะเขือเทศ สุกนิดนึง เดี๋ยวยายดูซี่โครงหมูก่อนนะเอาส้อมมาจิ้มก่อน ดูว่าซี่โครงหมูนิ่มหรือยัง <coughs> อีกนิดนึง ยายก็จะใส่เนี่ยที่ยายผัดไว้เนี่ยเครื่องแกง ใส่ลงไปในหม้อเลยเนาะ อึ๊บนี่ไง ยกไม่ไหว <laughs> เตามันสูง ตักแบบนี้ หอมมากเลย น้ำลายไหลแล้ว ดาดมาช้ายายกินข้าวไปแล้วนะนิดนึง โอ้ย เดี๋ยวเรามารอน้ำแกงเดือดเนาะแล้วเราก็ค่อยใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปเดี๋ยวรอน้ำแกงเดือดแป๊บนึงค่ะ กระดูกก็นิ่มนิดนึงแล้วแต่ว่ายังไม่นิ่มเยอะก็จะใส่ขนุนลงไปเลย ใส่ขนุนลงไปเลยนะ จะได้ลงไปเคี่ยวด้วย เสร็จแล้วก็ ยายใส่เกลือนิดนึง ประมาณหนึ่งช้อนชา เดี๋ยวนะเราแป๊บนึง ใส่ชูรสนิดนึง หนึ่งช้อนชาเหมือนกัน หนึ่งช้อนชา ยายขอชิมน้ำนิดนึง ว่าอร่อยหรือยัง อร่อย แต่ขอเคี่ยวให้มันเซิร์ฟเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ เปื่อยได้ที่แล้วอันนี้ยายขอเติมเกลืออีกนิดนึงเนาะ มันจางไปนิดนึง เติมอีก ช้อนชาหนึ่ง แล้วก็ นางเอกปลาร้า สองทัพพี สองทัพพีใหญ่ๆแล้วก็ตามด้วย ตามด้วยใบชะพู ใส่ใบชะพูแล้วเดี๋ยวยายก็ขอชิมหน่อยเนาะเมื่อกี้ยายใส่ ปลาร้ากับเกลือไป อือหือ เดือดแล้วก็ใส่ชะอมนางเอก นางเอกทุกทุกตัวเลยรู้สึก หอม เดี๋ยวให้เดือดนิดนึง เดือดแล้วนะคะ เดือดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวยายให้ดูหนึ่ง หน้าตา แกงขนุนใส่ชะอม ใส่กระดูกหมู เดี๋ยว เดี๋ยวยาย ตักใส่ถ้วยให้ดูอีกรอบ เดี๋ยวยายตักใส่ถ้วยก่อนเนาะ ในหม้อมันจะเป็นแบบนี้ อืมหอมมากเลย เดี๋ยวยายจะโรย กระเทียมเจียวให้ดูด้วย นี่ค่ะ แกงขนุน โรยกระเทียมเจียวเรียบร้อย หมุนให้ดูก่อน หน้าตาเป็นไง <laughs> ติชมได้นะคะ ใต้คลิป โอเค ยังไงก็ ยายก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นประโยชน์มากน้อยยังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็ยายก็ขอฝากไว้ด้วยความจริงใจ สำหรับคลิปนี้ยายลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ